สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ครับเราอยู่เกม The Skin แฮ่ The วลินแฮ่ The Twin แฮ่ถูกแล้วเออโอเค มา Hello Condition โอเค ไม่ เอาแล้วก็ออกเกม อะไรกันครับเนี่ย อ่ะเราตอบ yes ดูนะ โอเค โอเค เราเลือกระดับ easy นะฮะ แล้วก็ช้าเอาช้าก่อน โอเค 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 คนทำเกมนี่เจ้าของเดียวกับที่ ที่เราเล่นเกม Slendrina โอเค มาดูเหมือนว่าที่นี่จะเป็นที่ไหนสักแห่งหนึ่ง โอเค อุ๊ แฉลง เก็บ มีอะไรอีกไหม เฮ้ย ตรงนี้ เราสามารถลงไปได้ โอเค เฮ้ย มีตรงนี้ประตู อ้าว ล็อก ประตูล็อก เฮ้ย ตรงนี้มีบันไดด้วย โอเค อ่ะ ลองลงไปดู โอเค ดูเหมือนว่าจะเป็นบ้านนะ มันเหมือนเป็นบ้านนะฮะ โอเค ลงไป โอเค มีอะไรไหม โอ้เราตกมาในโคมไฟ อ๋อ มันจะเป็น เป็นเหมือนบ้านนะ โอเค มีใครอยู่ไหมครับ เรามาทำอาชีพอะไรเนี่ย ไม่รู้เลยนะเนี่ย โอ้มันเป็นแบบว่าเหมือนบ้านนะทุกคน เออ ก็บอกแล้วมันเหมือนบ้าน โอเค เดี๋ยวจะพูดกันด้วย Life line คืออะไร เอช พี เหรอ หรือว่าเลือด อ๋อ อ๋อ ตรงนั้นมีประตูเราต้องไปปลดล็อกใช่ไหม แล้วครูบาเราหล่นไปตรงนั้นแล้ว มีกดย่อง โอเค เกมไม่ทำอะไรก็ไม่รู้ โอเค ลอง กระโดดไปไหมชุบ โอเค โอ้เลยหล่น ตายเหรอ อ๋อ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้มีทางลับทุกคน ในโถส้วม โอเค เป็นทางลับนะครับ อุ๊ย อะไรอะ ไดนาไมต์ระเบิดทุกคน ดูเหมือนว่าที่นี่มันจะเป็นคุกหรือว่าอะไร โอเคนะ เดี๋ยวเราเก็บระเบิดไว้ก่อน โอเค โอ้ อุ้ย ใครอะ อย่าเข้ามานะ ระเบิด ระเบิดเลย โอ้ เรียบร้อยครับ ระเบิดครับ บ๊อบ เอาตายแล้วทุกคน เขาตายแล้ว เจ้าบ๊อบ คุณลุงบ๊อบ หรือว่าเขาน่าจะเป็นตำรวจนะ ผมว่า ไม่ก็เป็นนักโทษ โอเค สำรวจก่อน เขาตายสองได้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว หนีแป๊บ หนีแป๊บ ไปแล้ว ไปแล้ว เร็วๆ หนีก่อน หนีก่อน โอเค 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 ตรงนี้วิธีแอบ โอเค ไม่มี ไปไหนแล้วก็ไปดู โอเค ตรงนี้มีอะไรก็ไม่รู้ โอเค ช่างมัน ห้องนี้ ห้องนี้ แก๊ส โอเค อ๋อ นี่ไง ตรงนี้ โคบา โคบา เอาโคบา เคโบ โคบา โอเค เก็บ เก็บ โอเค เฮ้ย ตรงนี้งัดได้ เฮ้ย เป็นทางลับเลย ต้องมีตัวอะไรแน่เลย เออ โอ้ เดี๋ยวหล่น เดี๋ยวหล่น โอเค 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 ไป ไป อ๋อ ทางนี้ ทางนี้ ไปสีเลื่อนไปดิ เออ อ๋อ แล้วก็ไปทางนี้ โอเค เลื่อนมาหน่อย โอเคครับ ก็ให้ฝั่งนี้มัน เอาแล้วมันก็ลงไป เฮ้ย ลงไปได้ด้วยเหรอ โอเค อุ้ย มีไขควงตรงนั้น เฮ้ย ด้วงเหรอ สวัสดีเจ้าด้วง ด้วงยักษ์ คุณครับ มัน เราเจอด้วงยักษ์ สวัสดี ว่าไง ใครก็ได้มารับหน่อย ไม่อยากโดนด้วงกัดแล้ว โอเค บ๊ายบายเจ้าด้วง โห ที่สองคนนั้นเขาเลี้ยงด้วงแล้วเนี่ย ไปแล้ว ด้วง โอเค ไป เหมือนว่าเราต้องไปทางนั้น ใช่ไหม โอเค โอ้ไม่ล่วง ไม่นะ ตายไหม ตายแน่นอน
สั่ง Grab Food
โอเค เราตายครับ มา เริ่มใหม่ โอเค ประตูตรงนี้ ตรงนี้มี โอเค มุด มุดไปเหมือนเดิมเลย ตรงนี้ไม่มีของครับ ชึบ สองคนนั้นอยู่ไหม น่าจะอยู่ โอเค สองคนนั้นอยู่ไหนยังไม่รู้ เฮ้ย door handle ตรงการที่บิด โอเคครับ ลงไปแบบระมัดระวัง ไม่นะ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ เฮ้ย สวิตช์สับแล้ว เฮ้ย เปิดอะไรอะ ตรงนี้มีประตูครับ เปิดครับ โอเค มีที่แอบ มีของไหม Rat person อาหารหนูเหรอ หรือว่ากับดัก ไม่รู้ มีตู้ <gasps> ของ bottle ขวด แล้วก็ อ๋อ กระสุนปืน ทำอะไรได้ก็ไม่รู้ โอเค น่าจะใช้แพลง โอเค อีกคนหนึ่งหายไปไหน เอ้ย ใครใครใคร โอเค เฮ้ย ได้ยินเสียง เสียงอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้มีกระสุนปืน ตอนนี้เรายังไม่มีปืน ว้าว ระเบิดเก็บไว้สำคัญ โอเค มันมีแค่ลูกเดียว ไม่รู้ เออ มาแล้ว พูดแต่ว่าเขาเดินช้านะครับ ไม่ต้องแปลกใจหรอกที่เขา โอ้ไม่ ตกใจหมด ไม่ครับอย่าทำผม no เออ